ฮี สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำ Case Study กันต่อเลยนะครับผม สำหรับรายการค้าในวันนี้นะครับ เป็นรายการค้าของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับผม เป็นรายการปรับปรุง ค้างรับและค้างจ่ายนะครับผม และปิดบัญชีดังนี้นะครับ เป็นรายการหัวข้อย่อยที่สองนะครับ ตั้งค้างจ่าย ประกันสังคมส่วนที่บริษัท เนี่ยจะออกเงินสมทบให้กับพนักงาน นะครับ เป็นเงิน ห้าร้อย บาท นะครับ รายการนี้เป็นรายการค้าในระบบบัญชีแยกประเภทนะครับ จี แอล นะครับผม เป็นรายการปรับปรุงตั้งค้างรับค้างจ่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคีย์กันในโปรแกรมดูนะครับผม เราจะเข้าไปที่ ในหัวข้อที่ย่อยที่สองเนี่ยนะครับ เราจะเข้าไปที่ เราจะข้ามไปทำใน ระบบ บัญชีแยกประเภทนะครับ คลิกไปที่บัญชีแยกประเภท กด Workflow นะครับ แล้วเราจะเข้าไปลงรายวันนะครับ หรือ Voucher นะครับผม คลิกเข้าไปนะครับ ในที่นี้เราจะเลือกสาขานะครับสำนักงานใหญ่และ สมุดรายวันทั่วไปนะครับ รหัส จี เจ ตรงนี้นะครับ กดโอเคครับผม โปรแกรมก็จะเข้ามายังหน้า Voucher ให้นะครับ เราจะเลือกกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่ม นะครับ แล้วเราก็จะลงตรงนี้นะครับ ลงวันที่บันทึกบัญชีนะครับ คือวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ปีห้าเก้านะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่รายละเอียดตรงนี้นะครับ จะใส่รายละเอียดว่าตั้งค้างจ่ายนะครับ ตั้งค้างจ่าย เงิน สมทบนะครับ ประกัน สังคม ส่วน ที่บริษัท ออกให้พนักงานนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะมา ใส่ ชื่อบัญชีตรงนี้นะครับ อ๋อนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวย้อนกลับมาแก้ รายละเอียดนิดหน่อยนะครับผม นิดนึงนะครับ แก้รายละเอียดนิดนึงตรงนี้นะครับผม เติมเป็นเดือนดีกว่านะครับ มันจะได้ เพื่อ โอกาสหน้าที่บริษัท จะได้นำค่าใช้จ่ายตรงนี้มาใช้นะครับ ศูนย์หนึ่ง ทับห้าเก้า ก็จะเป็นตั้งค้างจ่ายเงินสมทบ ประกันสังคมนะครับ เดือน ศูนย์หนึ่งทับห้าเก้า ส่วนที่บริษัทออกนะครับผม แล้วเราก็จะมาใส่ชื่อบัญชีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนกับลงรายวันในสมุดรายวันที่เรา เขียนกันในวิชาอื่นนะครับผม ตรงนี้ก็เดบิตก็จะเป็นเงิน สมทบประกันสังคมนะครับ เราจะคีย์คำว่า เงินนะครับ เพื่อ ให้โปรแกรมเนี่ยวิ่งหาให้นะครับ เงิน เสร็จแล้วเราก็ตามหาในหมวดเงินนี่นะครับผม เจอแล้วครับ เงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะครับ โดยมีรหัส ห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ เราจะกด Enter นะครับ เพื่อเลือกตรงนี้นะครับผม แล้วในส่วนตรงนี้ครับ เราก็เหมือนกับทำการปรับปรุงนะครับ คือ จะเป็นเหมือนจะเป็นเครดิตนะครับ เป็นเงินประกันสังคมค้างจ่ายนะครับ เราจะคีย์คำว่าเงิน เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตามหาอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะเจอเงิน ประกันสังคมหักณที่จ่ายค้างจ่ายนะครับ รหัสก็คือ สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์สาม นะครับ เราจะคลิก Enter ตรงนี้นะครับผม อ่า เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ตัวเลขกันนะครับ ตัวเลขเดบิตของ เงินสมทบ กองทุนประกันสังคมนะครับ คือ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย บาท นะครับ ทีนี้ด้านเดบิตก็จะมีจำนวน ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าด้านเครดิตยังไม่มี ถ้าเราไม่อยากคีย์นะครับ เราก็กด เอฟ สอง สมดุลนะครับ โปรแกรมก็จะทำให้สองข้างเนี้ยเท่ากันทั้งเดบิตและเครดิตนะครับ ผมทำการคำนวณให้เสร็จสรรพเรียบร้อย เมื่อไม่ต้องการแก้ไขอะไรแล้วนะครับ ตรวจทานเรียบร้อยแล้ว มีเนื้อหาครบถ้วนแล้ว เราจะกด เอฟ สิบ บันทึกนะครับ โปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่ ตอบ yes ครับ โปรแกรมก็จะทำการบันทึกบัญชีโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยังให้เรานะครับเก็บข้อมูลเพิ่มได้อีกทันทีนะครับผม แต่ในที่นี้เราไม่ต้องการคีย์เพิ่มนะครับ เราจะกด Escape ออกนะครับ แล้วกดแยกตรงนี้เพื่อยกเลิกการแก้ไขนะครับ นี่นะครับ โปรแกรมก็จะลงในรายวันให้แล้ว เป็นการตั้งค้างจ่ายนะครับ เงินสมทบประกันสังคมเดือน ศูนย์หนึ่งทับห้าเก้า นะครับ เป็นส่วนที่บริษัทออกนะครับผม ในวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งทับห้าเก้า นะครับผม เมื่อไม่ต้องการแก้ไขอะไรแล้วนะครับ กด Escape ออกครับ กด Cancel นะครับผม สำหรับรายการค้านะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หัวข้อย่อยที่สองนะครับ ก็เป็นอันบันทึกบัญชีเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ